เกาะล้านครับ เรามาอยู่ที่ท่าเทียบเรือ ท่าตาแหวนครับ โอ้โห บรรยากาศนี่ลมเย็นมากครับ ครับคณะทัวร์ก็เยอะมากครับ แรกครับ หาดนวลครับ หาดนวลซึ่งเป็นหาดหนึ่งอยู่ในเกาะล้านครับ ซึ่งมีความสวยงามมากครับ ลงไปดูกันเลยครับ ครับ หาดนวลครับ นี่คือความสวยงามของหาดนวลครับ โอ้สวยมากครับ หาดนวล ที่เราเห็นตึกอยู่ทางฝั่งทางโน้นนั่นก็คือ หาดจอมเทียน ที่อยู่พัทยาครับ ข้ามทะเลไปแล้วเป็นพัทยาครับ ความสวยงามของหาดนวลครับ อันนี้เกาะละร้อยครับ เช่า มีนวดแผนโบราณด้วยครับ เดินทางต่อครับ ตอนนี้เราก็ออกจากหาดนวลมาแล้วครับ